แฮชแท็กส่งงานครูอนาวินค่ะ ล่าสุดนะ เด็กหญิงพี่ไอซ์กับเด็กหญิงน้องเกลอ้อหนึ่งทับหนึ่งเลขที่สองและเลขที่หนึ่งก็มาร่วมส่งงานคุณครูอนาวินด้วยค่ะ ไม่เคยตกเทรนทันทุกกระแสจริงๆเลยนะคะสำหรับคู่เพื่อนรักระหว่างพี่ไอกับน้องเกลค่ะ ล่าสุดนะคะกับไวรัลส่งงานครูอนาวินค่ะ น้องเกลกับพี่ไอก็ไม่พลาดนะคะสำหรับชาวเน็ตแล้วรู้ดีว่ากระแสนี้ก็คือฮิตฮอตมากดังมากในตอตอค่ะ หลายๆคนนะต้องมาร่วมนั่งตรวจงานดึกดึกดื่นดื่นไม่ได้หลับได้นอนค่ะ เด็กหญิงพี่ไอกับเด็กหญิงน้องเกลมาส่งงานแล้วนะคะ เอฟ ซี เพลียงออนไลน์ช่วยตรวจงานกันด้วยค่ะว่าผ่านหรือเปล่าให้กี่คะแนน